Hi <laughs> ขอเอานี้ออกก่อน Hi สวัสดีครับ ทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน อ่านี่ หลานยาย Cafe and Playground นะครับ อยู่แถวแถว อ่าคลองขุดนี่เอง อยู่ใกล้ๆบ้านนะ จริงๆแล้วถ้านับระยะจากบ้านผมเนี่ยประมาณสักไม่กี่โลเองขับเมื่อกี้ขับรถมาแป๊บเดียวถึงฮะเขาเป็นร้านกาแฟที่ ผสมผสานกับการจัดสวนนะครับ แล้วก็จะมีการ อ่ามีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆด้วยนะครับ ก็น่าจะมาจาก ตัวเจ้าของเองเนี่ยจะน่าจะมีมีลูกเนาะแล้วก็ตั้งชื่อตาม ตามร้านเลยนะครับ เอาเอา เป็นคอนเซปต์ หลานๆมาตั้งชื่อร้านเลยนะครับ ก็จัดร้านสวยงามมากฮะเดี๋ยวผม insert ให้ดูนะครับว่า อ่าลักษณะการจัดสวนเขาเนี่ยโหค่อนข้างสวยมากฮะแต่ว่า ร้านอาจจะเข้ามาลึกนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้ลำบากอะไรนะครับ ถนนก็หนทางก็สบายนะครับ อืม กาแฟที่นี่ก็ จัดว่าดีเลยนะครับ ไม่ได้ว่า ไม่ได้เป็นแบบบางร้านที่ จะขม เด่นเดจนเกินไปนะ อันนี้ก็มีความหอม ถือว่ากาแฟโอเคเลยผมชอบนะ เดี๋ยวให้ดู นี่ หลานยาย โอเค แล้วก็อีกจุดเด่นของ ร้านเขาอีกอย่างนึงก็คือเขามีขนม ที่เป็นขนมไทยนะครับ ผม สั่งเป็นนี่ มี ถั่วแปบ นะครับ มี ขนมต้ม อันนี้ แล้วก็เป็นขนมมัน ก็อีกอันนึงเป็นข้าวต้มมัดนะครับ ตอนนี้ผม ลองชิม ขนมมันก่อนแล้วกัน มาดูน่ากินดี ทั้งหมดนี้นะครับ สั่งมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชิ้นเนี่ย ราคาแค่สามสิบบาทเอง ราคาถูกมากนะครับ ประมาณตกประมาณชิ้นละห้าบาทนะครับ อืม ไม่เป็นไร เชื้อโรคยังไม่เห็น อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ขนมมัน อันนี้เป็นสาคู น่าจะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมก่อน อืม น่าจะเป็นสาคูมากกว่า นี่นี่ แต่มันอร่อยนะ นี่อร่อยมากเลย อืม รสชาติดีมาก พอดีผมมาตอนเที่ยง ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยเนี่ย ก็เลย นัดกับ พี่ๆไว้ว่าจะมากินข้าวกันนะครับ แล้วก็มากินกาแฟด้วยแต่ผมล่วงหน้ามาก่อนเพื่อจะมาถ่ายทำ รายการให้ทุกคนได้ดู อืม ขนมต้มแป้งหนาไปนิดนึง แต่ไส้ไส้โอเคนะ ไส้อร่อย มืดไหมเนี่ย กินเหมือนคนหิว <laughs> เดี๋ยวลอง อ่าถั่วแปบบ้างนะครับ คำเดียวหมดไปเลย หนึ่ง สอง สาม อืม ติดคอ ถึงว่าเมื่อกี้ ลืม ลืมโรยน้ำตาลมา <laughs> นี่ก็บอกว่ามีน้ำตาลให้โรยด้วยนะ แล้วก็ขนมก็ค่อนข้างสดใหม่นะครับ อร่อย อร่อย ลองอันนี้ อืม แกะมาดูดีนะเนี่ย โฟกัสไหมอืม ข้าวเหนียวขาว ไส้กล้วยนะครับ แล้วก็มีถั่วดำอืม อร่อยนะเนี่ย กาแฟก็ดี เดี๋ยวผมจะให้ชมบรรยากาศของร้านนะครับ ว่าเขาตกแต่งสวยงามขนาดไหน ให้ดูคร่าวๆนิดนึง นี่ข้างหลัง เห็นไหมสวนเขา อันนี้ทางทางเข้าสวนเขานะครับ นี่ก็เป็นสวนเหมือนกันนะครับ แต่ทางทางนี้เดินไปไม่ได้ อันนี้สุดทางละ ผมมานั่งตรงมุมพอดี ก็นี่คือตัวร้านของเขาอ่าเมื่อกี้คงได้ดูในอินเสิร์ตไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมในสวนด้วยนะครับ เผื่อว่ามีจุดที่หลายๆคนสนใจนะครับ เดี๋ยวดูพวกต้นมงต้นไม้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจัดได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านนี่ หลานยาย Cafe and Playground อ่านี่ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นของเด็กๆด้านหลังนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกัน ก็มีน้ำพุก็จัดสวนสวยดีนะครับ ร้านของเขานะครับ นอกจากโซนข้างหน้านู้นแล้วนะครับ พอเข้ามาข้างในเนี่ย ก็ พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะ น่าจะประมาณสัก สองไร่ได้มั้งเนี่ย ก็มีโซนที่นั่งเยอะแยะนะครับ อันนี้เป็นโซนที่อยู่ข้างหลัง จะมีต้นไม้ร่มรื่นมากเลย ดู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  นี่ตอนเที่ยง ประมาณเที่ยงตรงนะครับ ก็อากาศไม่ร้อนนะ ร่มรื่นมาก อันนี้เป็นต้น ต้นเงาะต้นใหญ่ ครับ แล้วก็จะมีโซนที่เป็นแบบ นั่งริมน้ำที่เขากำลังฮิตๆกัน ที่เป็นตะข่ายสานเนี่ยตรงนี้นี่นี่ นี่ ตะข่ายสานแล้วก็ไปนั่งถ่ายรูปชิคๆริมน้ำนะครับ ก็ส่วนที่เป็นสวนข้างหลังเนี่ย ก็ มีน้ำพุนะครับ แล้วก็มี อ่า สะพานไม้นะครับ เดินเข้าไปในโซนบ้านของเขาเมื่อกี้เขาบอกว่าสามารถเข้าไปชมได้ด้วยนะ ก็จะเป็นบ้านมีการจัดสวนสวยงาม โอ้ดีนะเนี่ยผมชอบผมชอบ ใครที่ เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปไหนนะครับ สะดวกมา ขับออกมาจากในเมืองนิดนึงนะครับ แล้วก็เข้าไป ใน อ่าเข้าซอยมาหน่อยนึงนะครับ ก็ จะ เจอได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับ ร้าน หลานยาย Cafe and Playground นะครับ ระหว่างที่ เดินชมสวนนะครับ ผมว่า ผม ค่อนข้างหิวแล้วแหละ ผมว่าจะลองสั่งอาหารคาวเขามาทานดูนะ เมื่อกี้กินกาแฟกับขนมไปแล้ว เดี๋ยวลองไปดูกันว่า อาหารคาวเขาเนี่ยจะ อร่อยหรือเปล่านะ แต่ว่า นั่งกินในร้านนะ อาจจะพูดคุยได้เสียงไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ไงก็เดี๋ยวไปดูกัน นี่ มาแล้วผมลองสั่งเมนูง่ายๆนะครับ ก็เป็น กะเพรากุ้ง ไข่ดาว นี่ ปิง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  อ่าสวยงามมาละ ลองชิมดูกันนะครับ จานนี้ราคา เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ นี่ มีพริกน้ำปลามาให้ด้วย ราดเลยแล้วกัน ไข่ดาวกรอบๆแต่ไม่สุก อันนี้คือ ดีครับ อืม โอเค อร่อยมาก อร่อยอร่อย เมื่อกี้ก็ถามเด็ก อันนี้ก็ถามเราเกือบเกือบตะโกนไปแล้วว่าอร่อยครับ อร่อยครับ ที่นี่เขาก็มีนอกจากอาหารเครื่องดื่มขนมแล้วก็มีของคาวที่เป็นแบบเมนูง่ายๆพวก ผัดกะเพรา หมูหมึกกุ้งอะไรพวกนี้ ไก่ อ่าหมูกระเทียมไก่กระเทียมข้าวผัดแล้วก็พวก สปาเกตตี้คาโบนาร่าพวก ลาบหรือยำอะไรง่ายๆครับก็ พอที่จะ อยู่ท้อง นะใส่ ก็เรียกว่าครบถ้วนสำหรับร้านนี้นะครับ งานขออนุญาตไป จัดการจานนี้ก่อนเพราะว่าหิวมากตอนนี้ขอบคุณมากนะครับฝากด้วยนะบ๊ายบาย